โอ้ย Good afternoon Flying flying เอ้ยลอยแล้วลอยแล้วโอ้ยอยากลอยไหมลูก มาถึงเกาะสมุยเลย อ่าแวะมาเยี่ยมเยียนกันเองวันนี้ สาวสวยอยากไปลอยกับพี่ไหมหนูจ๋า ลอยไปเอาวันนี้มาเดินวันนี้ วันนี้พี่มาแข่งกันไหม
ผมไม่ดีทำไม่ได้หรอกต้องคนดีๆแบบนี้แหละ
เอ้ย ปล่อยผมลงไปที โอ้ช่วยด้วย
เรา ได้เห็นประจักษ์ตาจากคนเดียวว่าเขามีหน้ามีตามาเยี่ยมพี่น้อง แล้วก็มาให้กำลังใจกับ
ขายยังไงขายยังไง โจ๊กหนึ่งถุงเลยโจ๊กหนึ่งถุงเลยเร็วๆเข้าพี่เร็วๆเอาโจ๊กมาโจ๊กมา โจ๊กมาครับโจ๊กมาครับเอ้ย มาวางไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาจ่ายเงินนะ
ได้แรงลมอัดไหม
มันตัดแก๊สไหมเหมือนในหนังญี่ปุ่นเรื่องไททันไหมอ่ะ
โอ้ย